โรงเรียนวัดสันกลางเหนือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบเอ็ดทับสอง หมู่สี่ ตำบลสันกลาง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันจัดการศึกษารูปแบบโรงเรียนรวมศูนย์ ประกอบด้วยโรงเรียนวัดสันกลางเหนือและโรงเรียนบ้านมอน ปรัชญาของโรงเรียนคือ เราจะสร้างคนให้มีความรู้คู่คุณธรรม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน เพียรสืบสานภูมิปัญญา พัฒนาสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญของโรงเรียนคือ ความรู้ดี มีวินัย อนามัยสมบูรณ์ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน สองร้อยสามสิบแปด คน แยกเป็นนักเรียนโรงเรียนวัดสันกลางเหนือจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน และเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านมอนจำนวน แปดสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน แยกเป็นบุคลากรโรงเรียนวัดสันกลางเหนือจำนวน สิบสาม คน และเป็นบุคลากรโรงเรียนบ้านมอนจำนวน ห้า คน โดยมีนายยงยุทธวงศ์ชัยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
โรงเรียนวัดสันกลางเหนือ ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนประชารัฐ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อโครงการเป็น โครงการสานพลังประชารัฐ Connect อี ดี โรงเรียนวัดสันกลางเหนือได้สมัครเข้าร่วมโครงการ Notebook for Education และได้ผ่านการพิจารณาเพื่อรับการระดมทุนเพื่อการศึกษา Connect อี ดี Crowdfunding ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กให้กับนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าแสน บาท
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อครูนงนุชชัยคุณา เป็นผู้รับผิดชอบโครงการค่ะ การจัดการเรียนการสอนผ่านสื่อเทคโนโลยี ไอ ซี ที ของโรงเรียนวัดสันกลางเหนือ เราได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อ ไอ ซี ที คอมพิวเตอร์ ซึ่งได้รับการจัดสรรมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วนะคะ ทำให้บางเครื่องมีการเสื่อมสภาพ อุปกรณ์ชำรุด ส่งผลต่อประสิทธิภาพการใช้งานที่ลดลง รวมถึงจำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่เพียงพอต่อจำนวนของผู้เรียนค่ะ ทำให้มีข้อจำกัดในการเข้าถึงแหล่งความรู้ของนักเรียน รวมถึงขาดแคลนสื่อที่จะเข้ามาเสริมการจัดการเรียนการสอนของครูค่ะ และในสถานการณ์ปัจจุบันการเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล และความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งค่ะ ทางโรงเรียนวัดสันกลางเหนือ จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ในการที่จะพัฒนาทักษะของผู้เรียน ด้านการใช้เทคโนโลยีเพื่อการสืบค้นข้อมูล และการเรียนรู้ด้วยตนเอง จึงได้จัดทำโครงการคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนในยุคสังคมดิจิทัล ให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปพัฒนาทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต การสร้างสรรค์ผลงานและนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างมีคุณภาพ รวมทั้งมุ่งเน้นการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง สามารถใช้เทคโนโลยีได้ทุกที่ทุกเวลา และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกรยอดคำ เป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนวัดสันกลางเหนือครับ
หนูชื่อเด็กหญิงพลอยลุงชัน เป็นรองประธานของนักเรียนโรงเรียนวัดสันกลางเหนือค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ส่งผลให้โรงเรียนเราไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติ ทำให้ต้องเรียนแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนครับ แต่นักเรียนไม่สามารถเข้าถึงวิธีการเรียนแบบออนไลน์ได้เหมือนกัน เนื่องจากความไม่พร้อมของด้านสื่ออุปกรณ์ของบางครอบครัวครับ
เป็นโอกาสดีที่โรงเรียนของเราได้รับการคัดเลือกเพื่อขอรับการระดมทุนในการจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กในครั้งนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้มีโอกาสในการใช้เทคโนโลยีอย่างเท่าเทียมกัน ณ โอกาสนี้พวกหนูในนามตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนวัดสันกลางเหนือ จึงขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ให้กับโรงเรียนของหนู เพื่อให้หนูๆได้รับโอกาสในการเรียนการสอนในสถานการณ์ปัจจุบัน และยังเข้าถึงสื่อการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในอนาคตอีกด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนวัดสันกลางเหนือจึงใคร่ขอความอนุเคราะห์ ผู้มีอุปการะคุณตลอดจนผู้ใหญ่ใจดีและองค์กรภาคเอกชนได้ร่วมบริจาคสมทบทุนในการจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการเรียนของนักเรียนในสถานการณ์โควิดโดยท่านสามารถร่วมบริจาคได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏในนามของโรงเรียนวัดสันกลางเหนือต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดการศึกษาของนักเรียนโรงเรียนวัดสันกลางเหนือในครั้งนี้ขอบพระคุณครับ